ลำปาง ไปเยือน <laughs> คู่ต่อไปครับเชียงรายเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทีมลำปางเชียงรายนัดที่แล้วพ่ายมาลำปางนัดที่แล้วพ่ายมามาเจอกันเกมนี้สนุกครับดาร์บี้แมตช์แห่งภาคเหนือ นะครับอ่ะเข้าลำปางเลยไม่รอครับลำปาง line up หลอก <laughs> ก็มันเป็น line up ที่ทางฝ่ายถ่ายทอดสดก็จัดมา ก็เล่นระบบ 3-4-2-1 นะครับ 3-4-2-1 ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับการได้คิมจีมินมานะครับ ถ้ายืนกับฟิลิเป้ดาซินวาอโมรินเนี่ยฟิลิเป้ดาซินวาก็จะยืนปีก แล้วก็ใช้มนตรีพรมสารยืนปีกหรือว่าตัว2ไม่ใช่ตัวลูก2ที่ออกไปเป็นปีกหรือ 3-4-3 คิมจีมินเป็นหน้าเป้า นะครับศิวกรอธิกุลมีท้วม นะครับ เป็นมิดฟิลด์2คน ก็ถือว่าแกร่งนะ หลัง3คนครับ ธนศักดิ์ศรีใสวิกเตอร์กาโดโซแล้วก็ แลนดิสก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้นะครับก็แต่3คนนี้ก็น่าจะเป็นตัวหลักอาจจะมีบาโก้มาดินี่ นะครับชินภัทรลีอออะไรกลุ่มพวกนี้สลาวุธอินแป้นโอ้โห squad ในเกมรับเยอะมาก นะครับ ส่วนกลางก็จะมีโจนาธานไวซูล่า spare ไว้ริมเส้น เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ นะครับ เศรษฐสิทธิ์สุวรรณเศรษฐ์ สรุการถิ่มจร เล่นระบบ 3-4-2-1 เกมที่แล้ว พ่ายกับประจวบไป 2-1 ก็เกมสูสีนะเกมสูสีแหละก็ใช้ได้แหละ คือฟุตบอลของทาง เชียงรายในยุคนี้ไม่ได้เป็น ฟุตบอลที่ รับอย่างเดียวอ่ะรับแล้วโต้ ฤดูกาลนี้มีการเล่นเกมรุกเพราะอะไรครับมีมิติในการเล่นเกมรุกมาคือการได้คิมจีมินมามีการเคลื่อนที่มีการวิ่งทั้งรับและรุกได้ดีกว่าที่ผ่านมาในยุคของบิลโรชิมาแล้วกันสไตล์การเล่นเปลี่ยนไป นะครับอ่ะมาดูคู่ต่อสู้ ลำปาง FC ของโค้ชสวย อย่างที่ผมบอกครับ การ มอสกิโต้ การเสริมผู้เล่น ต่างชาติที่เป็น นักเตะใหม่ๆสดๆมาเมืองไทยเลยอ่ะผมก็คิดไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าโอกาสที่เขาจะ ลงและเล่นในระบบของโค้ชสวยได้ดีเลยเนี่ยผมว่ามันเกิดขึ้นยาก มันยากมากครับ คือฟุตบอลของโค้ชสวยเนี่ยเป็นฟุตบอลระบบจริงๆ ถ้าไม่ระบบก็ดู squad ตัวผู้เล่นแบบนี้จะไปสู้ใครสู้ไม่ได้หรอกมันต้องเอาระบบมาจับ และระบบของเขาคือระบบวิ่งสู้ฟัดระบบปิดระบบ transition ระบบ pressing มันต้องใช้ความเข้าใจ และความทุ่มเทสูงการได้นักเตะต่างชาติที่มาใหม่ๆผมพูดแบบนี้เลยนะครับนักเตะต่างชาติที่มาใหม่ๆโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติสัญชาติอะไรก็ตามที่ ระดับของ ranking ของเขาเหนือกว่าบ้านเรา mindset ของเขาทีแรกเขาคิดแบบนี้ ผมสรุปได้เลยครับผมถามมาแล้วผมเป็นโค้ชมา10 กว่าปี mindset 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 ของนักเตะที่มาผมถามแม้กระทั่งนักเตะของบราซิลจริงๆเอาบราซิลเลยเพราะบราซิลเยอะ เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเขาเข้ามาเมืองไทยเขาคิดว่ามันง่ายมาก มาสภาพไหนก็เล่นได้ เขาคิดกันแบบนี้ไม่ทุกคนนะแต่หลายคนคิดแบบนี้ก็ล้มหายตายจากกันไป มาสภาพไหนก็เล่นได้ฟุตบอลประเทศไทยคืออะไรเหรอ เขาบางคนที่ไม่เคยมา เขาก็มาในสภาพที่แบบเดี๋ยวยืนยิงก็ได้เดี๋ยวไอ้นู่นก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ อันนี้คือเรื่องจริงที่พิสูจน์ออกมาแล้วครับวิจัยมาแล้วคิดแบบนั้น แต่จริงๆมันไม่เป็นแบบนั้น มอสกิโต้มาต้องปรับตัวอีกเยอะ บ้านเราเจอบราซิลปลอมคอมเมนต์บ้านเราเจอบราซิลปลอม ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาทำไมครับเขาไม่มีที่เล่นจากที่อื่นเขาคิดว่ามาเมืองไทยแล้วเขาเล่นได้คุณรู้ไหมเขามาเมืองไทยแล้วไม่ได้เล่นเนี่ยเป็นโหล นะฮะไปเล่นอยู่ลีกล่างไปคัดแล้วไม่ติดเนี่ยเป็นโหลนะไม่ใช่เป็นน้อยๆนะเป็นโหลฮะ ดังนั้นมอสกิโต้เป็นนักเตะที่มีดีกรีดี แต่ผมเชื่อว่าเขาไม่เชื่อว่าเขาจะต้องมาทำงานหนักกับทีมลำปาง เขาไม่คิดหรอกครับว่าเขาต้องมาไล่ pressing เขาไม่คิดแล้วเขาต้องมาช่วยเล่นเกมรับหรืออะไรขนาดนั้น ทำไมมันดุมันโหดขนาดนี้ ทำไมมันไม่เข้าสักที โอกาสที่มอสกิโต้จะลงในช่วงเวลานี้ ผมว่ายาก ก็คงจะใช้ผู้เล่นคนไทยแบบนี้แหละ เพราะว่า เมื่อรวมตัวกันแล้วประสิทธิภาพดี นะครับเมื่อรวมตัวกันแล้วประสิทธิภาพจะดี ตัวผู้เล่นหลักๆเดิมๆดังนั้นตัวผู้เล่นก็คงจะสตาร์ทประมาณแบบนี้นะครับก็จะได้ มิดฟิลด์บราซิลที่เล่นประจำคนนึงกลับมาก็ ครับแล้วก็มีเดวิสันเฟอร์นันเดสอันนี้บราซิลเล่นนานแล้วก็รู้แล้วก็ spare อาจจะสตาร์ทไม่ได้เป็นตัวแรกเลยก็ได้อย่างเงี้ยได้ก็เคยเล่นแล้วเมืองไทยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ อ่ะเกมก็จะออกมาผมว่าสู้กันแต่ผมเคยดูเขาอุ่นเครื่องกันนะเขาไลฟ์สด ลำปางสู้ไม่ได้ ตรงกันข้าม ลำปางสู้ไม่ได้ มันกลับกลายเป็น เชียงราย pressing ผมดูไลฟ์สดตอน pre-season ผมก็นั่งไล่เก็บข้อมูลดูบอลนี่แหละ แต่เกมนั้นน่ะ ตัวผู้เล่นของทางลำปางอ่ะ ลองผิดลองถูกไง ถ้าเกมเนี้ยเอาคนไทยลง ผมว่าสู้สนุก ผมว่าสู้สนุก ผมว่าลำปางสู้เชียงรายสนุก แต่ ด้วยความที่เป็นคนไทยลงเกือบทั้งหมด เกมรับเกมอะไรมันก็ได้อยู่นะแต่เกมรุกมันอาจจะมีปัญหาบ้างความเฉียบคม สุดท้ายก็อาจจะต้องเปลี่ยนมอสคิโต้ลงไปอะไรประมาณแบบนี้ ผมว่า ประสบการณ์ ชื่อเสียง squad หรืออะไรก็ตามลำปางก็ยังเป็นรองอยู่เป็นรองเชียงรายผมว่าเชียงรายชนะเฉือน เชียงรายชนะเฉือน ชนะเฉือนนะครับ ลำปางเป็นบอลระบบครับ ฟุตบอลระบบ ฟุตบอลระบบมันเป็นแบบนี้ ระบบเนี่ย มันสามารถแยกได้ออกระบบรับระบบรุกระบบ pressing ระบบโพสคือ เอาแบบนี้ดีกว่าถ้าใช้คำว่าฟุตบอลระบบ เขาจะเน้นเรื่องของทีมเวิร์กเป็นหลักไม่เน้น individual ส่วนระบบมันก็แยกออกไปรับแล้วโต้ high pressing position pressing build up หรืออะไรก็ตามระบบก็จะแยกออกไปต่างๆนานา ถ้าจัดว่าลำปางอยู่ในระบบไหมใช่ในระบบแต่เป็นระบบ เขาเรียกอะไรบุกทุบแทงอะไรของเขาอะบุกทุบแทงระบบต้องมีความฟิตดังนั้นนักเตะต่างชาติมาใหม่ๆปรับตัวยาก ปรับตัวยากนะครับอ่ะคู่นี้ผมให้เชียงรายเฉือนแล้วกันนะผมให้เชียงรายเฉือนผมให้เชียงรายเฉือนแต่บอลเนี่ยผมว่าลำปางสู้ได้นะครับ